สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สถานีต่อไป ยุบก้าวไกล เมื่อสายลมแห่งยุบสภา พัดกระโชกแรงอีกครั้ง หลังอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อกลางดึกคืนวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ ยังผลให้เกิดแรงกระเพื่อมกดดัน ทั้งภายในพรรคร่วมรัฐบาล และการเคลื่อนไหวทางการเมือง บนท้องถนนจนเดือดดาล ทว่าจู่ๆก็มีสัญญาณแทรกจากวันชัย สอนศิริ สมาชิกวุฒิสภาที่ออกมาชี้ว่าร่างพรบออกเสียงประชามติเป็นชนวนระเบิดของรัฐบาล เพราะหากไม่ผ่านสภาตามที่มีคนระบุว่าอาจถูกคว่ำวาระสามนั้น อาจเป็นปัญหาที่ทำให้รัฐบาลต้องยุบสภาหรือลาออกได้เหมือนกับกรณีที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในยุคของรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตนายกรัฐมนตรีที่ต้องยุบสภาเพราะร่างกฎหมายลิขสิทธิ์ไม่ผ่านสภาแม้มือกฎหมายของรัฐบาลอย่างวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีจะออกมาชี้ว่ายังมีบันไดหนีไฟที่รัฐบาลไม่ต้องรับผิดชอบหากร่างกฎหมายต้องคว่ำไปต้องเข้าใจคำว่าผ่านไม่ผ่านซึ่งไม่ได้มีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแต่เป็นประเพณีการปกครองของในหลายประเทศเช่นอังกฤษถ้ารัฐบาลเสนอกฎหมายแล้วไม่ผ่านวาระหนึ่งตรงนั้นจะมีผลกระทบเช่นลาออกหรือยุบสภาเพราะแสดงว่าสภาไม่ไว้วางใจแต่เมื่อกฎหมายประชามติผ่านวาระหนึ่งสภารับร่างไปแล้วต่อมามีการแก้ไขการแก้ไขจึงเป็นเรื่องของคณะกรรมาธิการในสภาไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลผลจะออกมาไม่เหมือนกันกับคำว่าไม่ผ่านอย่างไรก็ดีหากวิเคราะห์อย่างสังเคราะห์การโยนหินถามทางเรื่องยุบสภาออกมาตอนนี้รัฐบาลมีแต่ได้กับได้ไม่ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ตามไม่ว่าจะเป็นการพูดไปตามเนื้อผ้าเรียกว่ากลอนพาไปหรือแฝงนัยยะเพื่อสยบคลื่นลมที่ปั่นป่วนวุ่นวายในพรรคร่วมรัฐบาลจากความไม่พอใจของสองพรรคคือประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยก็ตามกระนั้นวาทกรรมยุบสภายังคงตรึงฝ่ายค้านทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลในการเล่นเกมทั้งในและนอกสภาด้วยหากไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็อาจเลือกตัดสินใจยุบสภาเพราะจะเห็นได้ว่าหากเพียงส่งสัญญาณให้พรรคพลังประชารัฐจับมือกับสวก็สามารถเตะตัดขาแก้ร่างรัฐธรรมนูญจนล้มคว่ำขมำหงายมาแล้วนับประสาอะไรกับร่างกฎหมายประชามติจะทำไม่ได้ การส่งสัญญาณยุบสภาจึงไม่ต่างกับการทำงานสร้างรันเวย์ไว้ให้บิ๊กตู่แลนดิ้ง ที่สำคัญทางพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านต่างก็ตระหนักดีว่าหากมีการยุบสภาเกิดขึ้นในเวลานี้นั่นก็ย่อมหมายความว่าการเลือกตั้งใหม่จะดำเนินไปภายใต้กติกาเดิมรัฐธรรมนูญฉบับเดิมยิ่งจะเพิ่มความได้เปรียบให้กับพรรคพลังประชารัฐและบิ๊กตู่มีโอกาสได้หวนกลับสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกสมัย ขณะที่ทำไปทำมาเส้นทางของร่างกฎหมายประชามติก็วิบากไม่ต่างจากร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อทิศทางเหมือนจะถูกเล่นเกมเตะถ่วงให้ยืดยาวออกไปเพราะเริ่มมีความเคลื่อนไหวออกมาแล้วว่าอาจจะมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความการแปรยติเพิ่มเติมในมาตรา ยี่สิบเก้า ว่าอาจเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญอีกด้วยเมื่อหันมาดูเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายค้านจะดันเมฆกลับเข้าสู่สภาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแม้จะต้องผลักดันเข้ามาพิจารณาในสมัยวิสามัญคือระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็มีเสียงทัดทานว่าควรยื่นญัตติเข้ามาในการประชุมรัฐสภาสมัยหน้าคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ให้บังเอิญตรงกับวันรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สงครามแก้ไขรัฐธรรมนูญภาคต่อไปเป็นการศึกระหว่างสามก๊ก หนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐกับสวอีกหนึ่งคือสามพรรคร่วมรัฐบาลคือประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนาสุดท้ายคือพรรคฝ่ายค้านเพื่อไทยก้าวไกลและคณะก้าวหน้า โดยคณะก้าวหน้าเล่นใหญ่ไฟกระพริบด้วยการประกาศรณรงค์รวบรวมรายชื่อของประชาชนทั่วประเทศเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรายกเลิกสวคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงแก้ไขที่มาของคณะกรรมการองค์กรอิสระกระนั้นท่ามกลางกลศึกแก้ไขรัฐธรรมนูญและกลเกมยุบสภาที่รัฐบาลยังถือไพ่เหนือกว่าในฝั่งของพรรคก้าวไกลอาจต้องเผชิญวิบากกรรมอีกครั้งเมื่อภาพของสสพรรคก้าวไกลที่ชูป้ายปล่อยเพื่อนเราปรากฏกลางสภาระหว่างการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจกลายเป็นใบเสร็จหลักฐานสำคัญรับรองว่าพรรคก้าวไกลส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมตามที่ณฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินไปยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้วินิจฉัยส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลซึ่งไม่แน่ว่าระหว่างเงื่อนไขการยุบสภากับการตัดสินยุบพรรคก้าวไกลอะไรจะเกิดก่อนกันขณะที่ศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐจะไปยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ให้ลงดาบเจี๊ยบนครปฐม อมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล ให้พิจารณาเรื่องจริยธรรม กรณีไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มรีเดม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในความเห็นทางกฎหมายเทียบเคียงได้กับกรณีนางสาวปารีณาไกรคุปต์ ซึ่งผมได้คุยกับผู้ใหญ่ที่เป็นนักกฎหมายหลายคน พบว่าเข้าข่ายกระทำผิดจริยธรรมแล้ว นายสมชาย แสวงการ สมาชิกวุฒิสภาระบุ ยังไม่นับกรณีที่ศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นคำร้องให้ปปช.ไต่สวนและวินิจฉัย กรณีกลุ่มสสและสวจำนวน สองร้อยแปด คนที่ให้ความเห็นชอบร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามอาจเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจ ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยก่อนหน้านี้ว่า หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจ สถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนซึ่งในจำนวนสสและสวสองร้อยแปดคนที่ขอพาดเขียงนี้มีสสพรรคก้าวไกลอยู่ทั้งสิ้น สี่สิบแปด คน ทั้งนี้คาดว่าจะใช้เวลาพิจารณาไม่นาน ซึ่งหากปปช.วินิจฉัยและศาลฎีกาพิพากษาออกมาในทางลบ สสพรรคก้าวไกลก็จะพ้นเก้าอี้ไปเกือบหมดพรรค ซึ่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราต้องอาศัยเสียงสนับสนุนจากสสฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบสาม จาก สองร้อยสิบเอ็ด เสียง เพื่อป้องกันปัญหาพวกลากมากไป ในขณะที่สสพรรคเพื่อไทยเอง ชะตากรรมก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย เช่นเดียวกันกับก้าวไกลเช่นกันความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น ก็คือสสเหล่านี้อาจไม่มีโอกาสได้ลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา และอาจโดนซ้ำดาบสอง หากศาลรัฐธรรมนูญพิพากษายุบพรรค ฉะนั้นจึงไม่แปลกที่บิ๊กตู่จะกล้าท้าทายออกมาว่า ถ้าระแวงว่าจะสืบทอดอำนาจ ก็ให้ไปแก้รัฐธรรมนูญมา แก้ให้ได้ก็แล้วกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ